สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน iPhone เพื่อนๆคงรู้จักกับปุ่ม Asistive Touch อยู่แล้ว แต่เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าปุ่ม Asistive Touch บนตัว iPhone สามารถทำอะไรได้อีกบ้าง มีลูกเล่นอะไรให้เราใช้งานได้บ้าง เราไปดูตัวอย่างการใช้งานบางส่วนกับปุ่มนี้กันนะครับ วิธีเปิดใช้งานปุ่ม Asistive Touch ให้เข้าไปที่การตั้งค่า การช่วยการเข้าถึง เลือกเมนูสัมผัส แล้วเปิดการใช้งาน Asistive Touch เมื่อเราเปิดใช้งานแล้วปุ่ม Asistive Touch ก็จะเด้งขึ้นมาบนหน้าจอ ตัวอย่างการใช้งานของปุ่มนี้ ตัวอย่างแรก ผมจะกำหนดการใช้งานโดยการแตะหนึ่งครั้ง ให้เพื่อนๆมาดูหัวข้อกำหนดการทำงานเอง การแตะหนึ่งครั้งจะมีตัวเลือกให้เราเลือกมากมาย ผมจะเลือกเป็นกล้อง ตัวอย่างการใช้งานเมื่อเราแตะปุ่ม Asistive Touch ตัว iPhone ก็จะเข้ามาสู่หน้ากล้องถ่ายรูปทันที ตัวอย่างที่สอง การแตะสองครั้ง ผมจะเลือกเป็นเพิ่มระดับเสียง ตัวอย่างการใช้งาน เมื่อผมต้องการเพิ่มระดับเสียงบนตัว iPhone ผมก็แค่แตะปุ่ม Asistive Touch ต่อเนื่องสองครั้ง แค่นี้ก็เป็นการเพิ่มระดับเสียงบนตัว iPhone แล้ว ตัวอย่างที่สาม การกดค้าง ผมจะเลือกเป็นล็อกหน้าจอ
ตัวอย่างการใช้งาน
เมื่อผมกดค้างบนปุ่ม Asistive Touch ตัว iPhone ก็จะเข้าสู่หน้าจอล็อกโดยทันที โดยที่ผมไม่ต้องกดปุ่ม Power นี่เป็นเพียงตัวอย่างบางส่วนกับการใช้งานปุ่ม Asistive Touch บนตัว iPhone ถ้าเราอยากใช้ปุ่มนี้อำนวยความสะดวกในด้านไหน เราสามารถเลือกตั้งค่าได้ตามใจชอบ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ